สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ในเล่มของภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะทำแบบฝึกกันนะคะ เรามาอ่านคำที่เขียนถูกกันก่อนนะคะคำนะคะก็จะมีอยู่ในแบบฝึกด้วยนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะพร้อมแล้วอ่านตามนะคะตอโอนอตนตนโทต้นหอยออาหยาหยาโทยา ต้นยา ตอโอนอตนตนโทต้นหอยออาหยาหยาโทยา ต้นยากอแอวอแก้วแก้วโทแก้วนออำนำนำโทน้ำแก้วน้ำกอแอวอแก้วแก้วโทแก้วนออำนำนำโทน้ำแก้วน้ำมออามา มาโทมาลออายอลายม้าลายมออามา มาโทมาลออายอลายม้าลาย สออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียวสออีสี ขอเอียวอเขียว สีเขียว หออัวหัวจอไอใจ หัวใจ หออัวหัวจอไอใจ หัวใจ รอโองอโรงรอเอียนอเรียนโรงเรียนรอโองอโรงรอเอียนอเรียนโรงเรียน หอนออาหนาหนาโทหน้าตออางอตางตางเอกต่างหน้าต่าง หอนออาหนาหนาโทหน้าตออางอตางตางเอกต่างหน้าต่าง ปอลออาปลา หอมออึกอหมึกปลาหมึก ปอลออาปลาหอมออึกอหมึกปลาหมึก คำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่เขียนถูกนะคะเดี๋ยวในแบบฝึกนะคะก็จะมีคำที่เขียนผิดอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างนะคะตัวอย่างของแบบฝึกวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างสัก2ข้อนะคะในส่วนของ แบบฝึกนะคะ ข้อที่1นะคะเด็กๆดูสิคะตอโอนอตนทนโตต้น ยออายายาเอกย่าต้นย่า ย่าในที่นี้ก็หมายถึงย่า ก็คือ พ่อนะคะพ่อของคุณพ่อโทษนะคะพ่อของคุณ แม่ของคุณพ่อนะคะ ไงคะลูกถูกไหมคะคำนี้ ไม่ถูกนะคะไม่ถูกนะคะคำว่าย่าเนี่ยจะผิดอยู่นะคะต่อไปคำที่สองตอโอนอตนตนโทต้นหอยออาหยาหยาโทย่าต้นย่าอันนี้นะคะเป็นนะคะคำที่ถูกต้องนะคะต่อไปตอโอนอ ตอโอนอตนตนเอกตนหอยออาหยาหยาโทย่าตนย่า เป็นคำที่ไม่ถูกต้องนะคะตรงนี้ต้องเป็นไม้โทนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะวงกลมคำที่เขียนถูกนะคะเด็กๆก็ต้องวงกลมคำว่าต้นหญ้า นะคะ ดูตัวอย่างเลยเด็กๆก็วงกลมคำว่าต้นหญ้าคำที่เขียนถูกต้องแล้วก็เด็กๆต้องระบายสี ในวงกลมนี้ด้วยนะคะต่อไปมาดูข้อที่2กันนะคะ กอแอวแก้วแก้วโทแก้วนออำนำนำโทน้ำแก้วน้ำนะคะคำนี้เป็นคำที่เขียนถูกต้องนะคะเมื่อกี้เราก็ได้อ่านไปแล้วต่อไปกอแอวแก้วแก้วเอกแก้วนออำนำนำโทน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำเป็นคำที่ไม่ถูกต้องนะคะตรงนี้ต้องเป็นไม้โทนะคะถึงจะถูกต้องต่อไปกอแอวแก้วแก้วโทแก้วนออำนำนำเอกนำแก้วนำนะคะเป็นคำที่ไม่ถูกต้องนะคะตรงนี้ต้องเป็นไม้โทถึงจะถูกนะคะคำที่ถูกก็คือแก้วน้ำคำนี้นะคะเด็กๆก็วงกลมนะคะวงกลมคำที่เขียนถูกนะคะ พอวงกลมเสร็จแล้วเด็กๆต้องระบายสีลงไปในวงกลมนี้ด้วยนะคะ ไงคะมาดูแบบฝึกกันนะคะในหน้าที่23นะคะ เด็กๆดูสิคะข้อ1กับข้อ2คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7และก็ข้อ8เด็กๆต้องฝึกอ่านและก็เปรียบเทียบและก็สังเกตดูดีๆนะคะว่าคำไหนเป็นคำที่เขียนถูกนะคะให้เด็กๆวงกลมและก็ระบายสีคำนะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในส่วนของวิชาภาษาไทยคุณครูเพชรติ๊กขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ